80% 80% ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอ้โห กัดแล้ว กัดแล้วทุกคน โอเคสลามอะลัยกุม สวัสดี FC นะตกปลาทุกคน เรามาตามล่าปลาช่อนนะพอดีลูกค้าสั่งเยอะ โอเคครั้งนี้เราจะมาขายนะดูซิว่าจะได้กี่บาท โอเครอชมจัดไป go โอเคทุกคน มา วันนี้เรามาตีปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนปลาช่อนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอ้โคตรเหนื่อยเลย เดินมา ดูซิว่าจะกัดไหมนะครับ หลายวันเลยไม่ได้ปลา ตัวนี้ต้องกัดแน่ มีอาการนะ แต่ยังไม่กัดที เดี๋ยวต้องลองกระดี่ดู <coughs> ลองกระดี่ดู กัดไหมเอ่ย ก็ต้องมาลุ้นดู ถ้ากัดก็คือกัด ถ้าไม่กัดก็คือกลับ โอเค ต้องกัดแล้ว ยัง ตบ เฮ้ย มีอาการมีอาการทุกคน ตบ ดูซิจะเอาไหม จัดมาดิ ตบ ไม่สนเหยื่อเว้ย แป๊บหนึ่งนะ ใช้ spinnerbait ต่อ อุ้ยอุ้ย อุ้ยตบเว้ยตบเว้ย มันตบแล้ว ตบเหยื่อ ยัง 80% 80% ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ โอ้โห กัดแล้ว กัดแล้วทุกคน อุ้ย หลุด ไอ้ยา โอ้ยหลุดได้ไงวะ วะ โอ้ยเสียดายเว้ย หลุดนะครับทุกคน <laughs> นึกว่ายังอยู่ พลากวิจารณ์เลย